กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับมากับความสวยงามของรถอีกหนึ่งคันที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เป็นคิวการเคลือบแก้วของรถ Honda Accord G10 นะครับก็เป็น Gen ที่ 10 นะฮะของ Honda มีประวัติสืบทอดกันมาค่อนข้างยาวนานมากกับรถรุ่นนี้นะฮะสำหรับ Honda Accord นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะฮะใช้เวลาในการทำประมาณ 2 วันเต็มๆเลยนะครับจากที่สังเกตนะครับคันนี้เป็นรถป้ายดำแล้วต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของด้วยนะครับที่ให้เปิดเผยป้ายได้นะครับไม่มีอะไรทั้งนั้นนะฮะลูกค้า ทุกคนน่ารักจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ใช้งานมาแล้วระดับหนึ่งนะครับก็จะมีริ้วรอยรอบๆคันนะครับเล็กๆน้อยๆไม่เยอะนะครับไม่ได้มีแบบเป็นรอยลึกแผลถลอกอะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะแต่ว่าเป็นรอยขนแมวที่เกิดจากการเช็ดถูขัดสีล้างจากที่ไหนก็ตามนะฮะเราจะต้องเตรียมผิวให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะทำการเคลือบแก้วไปสำหรับคันนี้ทำการเคลือบแก้วทั้งหมด2 layer นะครับ layer แรกเป็น layer ของความ แข็งความหนานะครับเพราะฉะนั้นนะฮะ layer นี้สำคัญจริงๆนะถ้าเตรียมผิวรถไม่ดีนะฮะ layer นี้ครับจะส่งผลให้นะครับ ผิวสีเห็นถึงรอยพวกขัดไม่หมดด้วยนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับใช้เวลาในการทำที่เต็มที่มากๆครับขัดกันเป็นวันเลยนะกว่าจะเคลือบแก้วได้นะครับก็ต้องใช้เวลาสำหรับสีดำนะฮะทางร้านเราค่อนข้างจะ ละเอียดกับสีดำทุกๆยี่ห้อมากๆเพราะว่าสีดำทุกยี่ห้อ ยากหมดนะครับเพราะว่าเวลาทำออกมาแล้วเนี่ยมันเงาแล้วมันสะใจอย่างเงี้ยมัน สมกับที่เต็มที่กับเวลาที่ทำมากๆเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่านเจ้าของรถนะครับน้องน้ำตาลนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับเดินทางมาไกลพอสมควรนะสำหรับคันนี้นะฮะก็มาทำกันที่ร้านเรานะครับเคลือบแก้วที่ไหนก็ได้นะครับแต่อยากได้เคลือบแก้วดีมีคุณภาพเลือก RPM Auto Detailing ครับอย่างคนคอนเซปต์เดิมนะครับแต่ถ้า มันไกลมากนะครับแนะนำให้เลือกร้านใกล้ๆบ้านก็ดีนะครับผมเลือกร้านที่ไว้วางใจได้นะครับแต่ถ้า อยากปรึกษาว่าที่ไหนทำอะไรยังไงลองโทรเข้ามาได้ครับผมดีทุกที่แหละนะครับแต่เลือกร้านที่ไว้วางใจหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะมิกกี้ RPM นะฮะ Auto Detailing ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแต่อยากทำนะครับกดโทรศัพท์เข้ามานะครับติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาได้วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ลาไปก่อนนะครับ